สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมแผ่เมตตาครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ ที่เป็น trick อย่างหนึ่งหรือว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการเคลื่อนย้าย พวก ไฟล์ต่างๆที่อยู่ใน track นะครับ นั่นก็คือคำสั่งที่ เราใช้กันก็คือว่า automatic ไม่ใช่สิ auto ripper นะ auto ripper นะครับ auto ripper นี่มีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อันดับแรกเราก็สาธิตด้วยการมีพวก track วิดีโอต่างๆก่อนนะครับ track วิดีโอนี่ก็คือ track นี้ track ที่2 track ที่3นะครับ track ที่1 2 3ส่วน track ที่4ก็เป็น track เสียงนะ track เสียง track วิดีโอ track track วิดีโอแล้วก็ track เสียงนะครับ ก็มี ดังนี้นะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักพวกนี้ อันนี้ก็สีเขียวสีส้ม พวกนี้คืออะไรนะ อัน สีส้มนี่ก็คือ marker ส่วนสีเขียวคือ region นะ วิธีการใส่ก็ เคยสอนมาในวิดีโอก่อน เราก็ ใส่โดยการนี่นะครับ เลือกที่ marker and region นี่นะครับ แล้วก็ใส่จะใส่แบบไหนใส่ insert marker แล้วก็ใส่ insert marker นี่นะ นี่ ก็มี marker ตัวนี้เกิดขึ้น เราคลิกนะ <coughs> คลิกตัวนี้ แล้วก็ insert marker insert marker นะฮะ ก็จะเป็น marker เป็นหมายว่าเป็นเส้นที่ ขีดเอาไว้เพื่อจะเป็น เส้นอ้างอิงอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ region ล่ะ region นะครับ ก็ ใส่ได้เหมือนกัน นะครับ ผมก็ไม่พูดถึงว่า region มีประโยชน์ยังไงนะ marker insert region นะ เอาประโยชน์ <laughs> เอากล่าวว่านะ region ก็ไว้สำหรับ render นั่นนะครับ insert region นะครับ ปึ๊บนะครับ นี่ จะมี region อันใหม่เกิดขึ้นอันที่6แล้วก็เลื่อนไปอ่ะ ใส่เยอะแยะเลย ลบทิ้งมาก็ได้อ่ะอันที่3ลบทิ้ง มี region 6นะครับ marker นี่มีหลายอันนะ เอา marker อยู่ตอนนี้อ่ะ ส่วนอันสีเหลืองๆนี่คือ region ที่จะ render นะครับ ถ้าเราไปเลือกช่วงไหน อยากจะให้มัน render ช่วงไหนแล้วก็ เอาสีเหลืองๆไปครอบที่บริเวณนั้น นะครับ เรามีตอนนี้เรามี marker เรามี region เรามี track วิดีโอเรามี track ของเสียงนะครับ แล้วเราจะมาลองทำ auto ripper กันนะครับ ปกตินี้เราเคลื่อนที่ เราย้ายอย่างนี้มันก็ย้ายได้ปกตินะครับไม่มันก็ย้ายไปตามนั่นไม่มี option อะไร แต่ถ้าเรา คลิกที่ Auto Ripple เป็นไงครับ คลิกที่ Auto Ripple ปุ๊บ ผมย้ายนี่นะฮะ เห็นไหม สังเกตว่า อันนั้นทั้งที่ผมไม่ได้ control แล้วก็คลิกตรงนี้ มันก็เคลื่อนไปด้วยกัน เห็นไหม สังเกตว่าสีส้มเคลื่อนไปด้วยใช่ไหม คือ marker มันเคลื่อนไปด้วย สังเกตเราไปดูที่ option นี้เลือกเป็นไง นะครับ อันนี้ผมจะเลือกอันที่หนึ่งก่อนนะครับ Affect Track นะครับ อันนี้จะเลื่อนเฉพาะ track พวกสีส้มพวกนี้จะไม่เคลื่อนนะครับนี่ จะเคลื่อนไปด้วยกัน ครับ แต่ว่าถ้าเราเลื่อนด้านหลังก็ไม่เป็นไรนะเลื่อนด้านหลังด้านหน้าก็ยังอยู่เห็นไหมครับ ด้านขวาเนี่ย เห็นไหมเลื่อนนี้ในสองอันนี้เลื่อนไป แต่ด้านตัวนี้ยังอยู่ นี่นะเอาเลื่อนเข้ามา ถ้าเราเลื่อนหน้าสุด ด้านซ้ายสุดก็จะทำให้ตัวหลังๆเลื่อนไปด้วย ทั้งที่เราไม่ได้กด Ctrl เลือกทั้ง3อันนะครับ อันนี้คือฟังก์ชันที่1ของเขาที่ให้เลือกไว้ก็คือว่า Affect Track อันที่2ก็คือ Affect Track Marker and Region นะครับ อันนี้เป็นยังไง เราลองเลื่อนดูสิเห็นไหมฮะนี่ เห็นไหมฮะไปพร้อมกัน พร้อมกันหมดเลย ทั้ง สีส้มสีเขียว นะครับ แล้วก็ตัว track เราเห็นว่าสีส้มก็คือ marker สีเขียวก็คือ region นะครับ แล้วก็ตัว track ที่เราเนี่ยทั้ง track เลยมันเลื่อนไปพร้อมกัน นะครับมันจะบอกว่าเราเลื่อนมากี่วิกี่นั่นเห็นไหมตัวด้านบนนี้ปรากฏเห็นนะครับ3วิ4วิอะไรเนี่ยเห็นไหมครับ อ้าว ทีนี้ ถ้าเราอยากให้เลื่อนไปพร้อมกันทั้งหมดด้านล่างนี้ด้วย track ด้านล่างนี้ด้วยทุก track พร้อมกันไปหมด ก็มี option อีกอันหนึ่งก็คือว่า all track marker and region นะครับ อย่างนี้เป็นไง แต่เสียงไม่ไปด้วยนะ เห็นไหม นะครับ เห็นไหม track นี่ track นี่ track นี่ไปด้วยกัน แต่เสียงนี่ยังอยู่คงที่นั่นแหละ track เสียงอะไม่เคลื่อนไม่เคลื่อนนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันเกิดค่าพวกนี้เกิดขึ้นนะครับ ลองดูด้านหลัง เนี่ย ถ้าเราไม่อยากให้มันเกิด นะครับ ค่าพวกนี้ เพื่อเราจะได้ เลื่อนได้อิสระแล้วก็แค่ มาเลือกตรงนี้ไว้ให้มันเป็นสีเทาซะนะครับ คลิกตรงนี้ให้เป็นสีเทาไม่ให้มันเคลื่อนซะ ก็ ปกติแล้วทีนี้ เลื่อนอะไรก็ตามฟรีสไตล์ละไม่มีการไปด้วยกัน นะครับ อันนี้ก็คือ Auto Ripple นะครับ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ